โอเคครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสองศูนย์ศูนย์ครับช่วงเพื่อนฝากขายครับ
ครับ
อย่างที่เราบอกไว้ครับช่วงนี้ในทุกๆอาทิตย์จะมีคลิปของช่วงนี้ขึ้นมาตลอดหลังจากนี้นะครับ
ครับ
เพราะเราจะคอยรีวิวให้
อ่า
สำหรับเพื่อนๆที่มาโพสต์ขายไว้ในแฟนเพจ MultiCamp Second Hand
ครับ
ย้ำเตือนช่องทางการเข้ากันมาอีกทีหนึ่งนะครับ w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 
บู
w w w facebook com
อ่า
slash multicamp second hand ติดต่อได้เลย
โอเค
นะครับรูปร่างหน้าตาเพจเป็นอย่างนี้
เอาย้ำอีกครั้งเฮียมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ย้ำอีกครั้ง นะครับเน้นย้ำอีกครั้งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
โอเค
ผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันเอาเองเลยนะครับ
ตกลงกันเอง ใครมาเรียกเก็บ
เอ่อ
กูไม่เกี่ยวนะเว้ย
ไม่เกี่ยวนะครับย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
<laughs> ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
นะครับเอ่อผมบอกเลยว่าเราแค่อยากเปิดอยากเป็นคนกลางเป็นสื่อกลางให้เพื่อนๆได้มาแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนกัน
เฮฮากันครับ
อ่าก็มาเฮฮากันและที่สำคัญเรามีส่วนในการช่วยเพื่อนๆก็คือทุกอาทิตย์เราจะคอยรีวิวสินค้าใหม่ๆที่เข้ามาโพสต์ให้
อือฮึ อ่าอ้าวที่นี้มีอะไรครับ
นะครับ อาทิตย์นี้เอ่อแจ้งก่อนว่าถ้าของที่เป็นของของเราเองเนี่ยเราจะไม่รีวิวซ้ำนะเพราะเรารีวิวไปแล้ว
ครับ อ่าฮะ ถูกต้อง
อ่าเราจะรีวิวเฉพาะของของเพื่อน
ถูกต้อง
ที่มาลงที่เรา
อ่า วันนี้มีอะไร
วันนี้มีแน่ๆมีนี่ครับผม
อ่า ดูก็รู้ว่า ซี ที
City Sela Thailand นะครับอ่ารายละเอียดตอนนี้ผมไม่ลงรายละเอียดมากบอกแค่ว่ามีอะไรแล้วกันขออนุญาตบอกแค่ว่ามีอะไรนะครับรุ่นนี้ศูนย์ห้าศูนย์
ครับผม อ่า ฮะ อ้าว อ่า มีอะไรล่ะ ครับ
เขาบอกว่าสภาพคมกิ๊บ
คมกิฟ
อ่าผมทางรูปให้ดูเลยรูปเห็นชัดปะวะ
อ่า ชัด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 
อ่าอ่าก็ไปดูกันเออเออสภาพมันใหม่จริงว่ะเสือข้างหลังอะนะ
อ่า
เออเสือข้างหลังใหม่
อืม
<laughs> อ้าวเขามีเบอร์ทงเบอร์โทรให้ด้วย
เรียบร้อย
มีราคงราคาให้อะไรก็ไปตามดูกัน
อ่า
นะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้กับมีอีกอย่างกำลังจะบอกเพื่อนๆว่าที่เคยบอกกันไว้ว่าเฮ้ยไม่เฉพาะมีดนะเว้ยอ้าวเย็ดแม่แล้วอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนมีเพื่อนเขาอัพมาเจอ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 สิ
จะเจอไหม ไม่เจอแล้วล่ะ
เจอไหมไม่เจอ
ไม่เจอ ไปแล้วมั้ง
อ่าไปแล้วเหรออ่ามีมีมีเพื่อนมาโพสต์ฟินไว้ด้วย
ไปแล้วมั้ง อ่า
เออมีเพื่อนมาโพสต์ฟินไว้ก็โอเคถ้าถ้าไปแล้วก็โอเคยินดีกับเพื่อนด้วยนะครับมีเพื่อนโพสต์ฟินไว้ก็ฝากไว้นิดนึง
ไปแล้วมั้ง อ่า ครับ
เพื่อนๆที่มาโพสต์ขายนะครับถ้าสมมติว่าสินค้าคุณปิดการขายได้แล้วรบกวนอัปเดต
ครับ
status ให้ผมนิดนึงผมจะได้ทราบว่าคุณปิดไปแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องมีรีวิวซ้ำกัน
โอเค เดี๋ยวอัปเดตยังไงพี่
เข้ามาพิมพ์เป็นข้อความไว้นี่แหละ
อ่า หรือเจ้าตัวจะลบทิ้ง
<coughs> ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่อ่า
ก็แล้วแต่หรือเจ้าตัวจะลบไปก็แล้วแต่นะครับ
อ่าว่ากันไป
เออหรือว่าหรือว่าเอ่อจะมาพิมพ์เป็นข้อความไว้ว่าปิดการขายครับขายไปแล้วครับอะไรก็ว่ากันไปนะ อ้าวก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ฝากกันไว้กับเพจใหม่ของพวกเรา Multicamp Second Hand นะครับ ช่องทางการเข้าย้ำเตือนอีกที ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มัลติแคมป์เซคันด์แฮนด์ พิมพ์ติดกันไปได้เลย
โอเค
มีสินค้าอะไรก็เข้าเพิ่มมากันได้ ไม่มีค่าใช้จ่าย สวัสดีครับ